เห็นแต่เต่าว่าคาชา เห็นพัชรการโกบาล เห็นแต่คาชา ไม่เห็นออกมาก่อน ไม่ได้พูด พี่พิงก็มา จะไม่ได้เจอเธอตั้งนานจะคิดว่าเธอจะไม่มา
วันนี้วันหยุดไงก็เลยมา
ฉันเห็นว่าเธอ
ใครวะลูกวะ คอมพังด้วยอ่ะเอาตามข่าวสาร
ไม่กันใช่ไหม ไม่รู้ไม่รู้เลย แล้วเรามองไปไกลกันนะไปไกลกัน พี่บุญ เปิดเยอะๆก็ได้นะ
เฮ้ยถ้ามันจะเป็นวิดีโอ ตอนนี้ไง ไม่เห็นแล้วว่าเมื่อกี้มันเป็นวิดีโอ เสียงก็มัน
หน้าแต่ละคน
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ยิ้มอยู่ค่ะเหรอเหรอเหรอยิ้มกันเองนะ บรรยากาศมันต่างกัน
บอกว่า cover อย่างดีมาก
ตัว
พี่แม่สวัสดีค่ะ
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนไปไหนวะ แกเนียนมาก
มาดมเต่ามาคุยอยู่
ไปไหนอะ
ไปถูกไหม
ไม่รู้สิฉันก็ยังไม่ไปเลยแก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ จอดใกล้กันตรงนี้
งงเลยตอนแรก รู้แล้ว
ตายตรงนี้
ไหนวะ
ไปกันหมดเลยอ่ะ
แม่ไม่ใช่
ใช่เพราะว่าเจมส์ก็บอกว่าพ่อครับผมไปด้วยนะ
ได้ยินเสียงคน
เหมือนจะสามคนนะ
ไร ไอ้เจมส์ก็ไป
น้ำคนหลอก คนหลอก ใช่ แต่เราตอนนี้เราเก็บของเอาของไปเก็บตื่นยัง
ลูกคู่แล้วเว้ย ลูกคู่เลย หน้ามันเพลียมาก เห็นว่าเห็นทางไลน์เมื่อกี้ ว่าเธอ วันนี้ได้รูป fin แน่เลยสนใจเฟิร์นอะ อะไรนะ เก็บ moment เลยเหรอ อะไรเนี่ย โอ้ยจะขนาดมองมอง โหวันนี้เรื่องอะไร นั่น
พี่กระชา
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ เฟิร์นอยู่ไหน มันมีทุกกล้อง มันแผนนี่
รอเล่น
พี่สาว ตื่นไหม ตื่นตื่นสิ
เออถ้าให้ถ่ายเองอะลูกยี่สิบ
ได้มาเยอะ แกพี่ใครเป็นคนพูดใครเป็นคนพี่เต๋าพี่เต๋าพูดให้ถ่ายเองรูปละยี่สิบ โอ้ น้ำ ปีปีชาบอกรูปละร้อย
ค้างอยู่ค้างอยู่
อีบีบีบ้า
ไปไปไหนเรา
หามุมให้เราไหมตกลงกับพี่ต้นจ้า เอาเลย ของเอาแค่ของของฝากกับ ไปเก็บไว้ที่บ้านเลยนะตัวตัวตัวไป ถ่ายก็ได้ยังแบบโอเค
เอาไม่ถึงเราไม่เอา ไม่งั้นก็
เข้าไปข้างหลัง
ให้ไปแล้วนี่ให้ไปแล้วนี่
ปีชอบ
ดอกกุหลาบ อุ้ยแต่ ผ่านแล้วไงเออวันนี้พลาดมาก เฟิร์นอยู่ไหนวะ เออถ้ากูมีนะถ้ากูมีนะกูจะเอาสักสามร้อยหกสิบช็อตเลย ไม่ไม่สามร้อยยี่สิบ ไอมีไหนอ่ะ เอาเอาติดสิคะโอ้โหมีเปลี่ยนมุมด้วย
ใครมั่งเนี่ย
ถ้าให้ถ่ายเต๋าจะถ่ายให้ไหมอ่ะ
ถ่ายครับ
ถ่ายให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่มีมือแล้ว
พี่เต๋า อ้าวค่ะ
เอาแบบนั้น
คือถ่ายข้างทำไมเนี่ย พ่ออย่าเพิ่งขึ้น
อ้าวสวัสดีจ้าไปเพิ่งมาหนู
จะไปแล้วเหรอ
กลับมาแล้ว
เต๋า เต๋าเต๋า
หนึ่ง
เข้าข้างในเหรอเข้าข้างหลัง
ไม่บอกแล้วถ่ายยังไง ใช่ดิ
เร็ว
ก่อนแล้วนั่น
ต้องมีสมาธิเลย
ใครเอ่ย
ขอโทษ เรากรอบไปเต็มที่เลย
อยู่ในช่องแคบมะละกา
ได้รูปท้ายแล้ว
บ๊ายบาย
ครับ แล้ว มามา
โอ้ยตายแล้ว
เอ็มโชคดี
เอ็มเจอกันนะ
ฉันไม่ไปหาคือแบบคือแบบ ช่วยไหม ไหวไหม